คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าพรสวรรค์ต่างจากของประทานยังไง เวลาที่เราเห็นบางคนที่คิดเลขเร็วโดดเด่นกว่าคนทั่วไป บางคนเรียนรู้ภาษาต่างๆได้รวดเร็ว บางคนมีแรงเยอะกว่าคนทั่วไป หรือความสามารถพิเศษอื่นๆที่บางคนทำได้โดดเด่นกว่าคนอื่นครับ สิ่งนี้คือพรสวรรค์เป็นสิ่งที่เราทุกคนมีได้แม้ไม่ได้เชื่อพระเจ้าครับ เป็นสิ่งที่มีติดตัวเรามาแต่เกิดครับ และเป็นสิ่งที่เราอาจจะใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองหรือของผู้อื่นก็ได้ครับ แล้วของประทานล่ะครับ คืออะไร ของประทานคือของขวัญจากพระเจ้าที่มอบให้กับคุณ และผู้เชื่อทุกคนมีของประทานจากพระเจ้าเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นครับ ซึ่งในพระธรรมโรมบทที่สิบสองก็ได้บันทึกไว้อยู่เจ็ดอย่างด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผยพระวจนะ การปรนนิบัติ การสั่งสอน การเป็นผู้เตือนสติ การเป็นผู้ให้ การเป็นผู้ครอบครอง และการเป็นผู้แสดงความเมตตาครับ ดังนั้นของประทานแต่ละอย่างมีลักษณะและหน้าที่ต่างกัน มีการทำงานต่างกัน แต่มีจุดประสงค์เดียวกันนะครับ คือเพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ได้นั่นเองครับ ซึ่งในร่างกายนั้นมีพระคริสต์เป็นศีรษะ และร่างกายในที่นี้ก็คือคริสตจักร หรืออาจจะเป็นที่อื่นๆ หรือส่วนใดก็ตามที่เรามีโอกาสในการไปร่วมกันรับใช้ ตามแต่ที่พระเจ้านำเราไปนั่นเองนะครับ และพระคัมภีร์บอกว่าเราทุกคนมีของประทานต่างกัน ตามพระคุณที่ประทานแก่เรา และบอกด้วยว่าของประทานแต่ละอย่างไม่สามารถทำหน้าที่แทนกันและกันได้นะครับ บอกว่า ถ้าหูจะพูดว่า เพราะฉันไม่ได้เป็นตา ฉันจึงไม่เป็นอวัยวะของร่างกาย หูก็ไม่เป็นอวัยวะของร่างกายเพราะเหตุนี้ย่อมไม่ได้ ถ้าร่างกายทั้งหมดเป็นตา การได้ยินจะอยู่ที่ไหน ถ้าร่างกายทั้งหมดเป็นหู การดมกลิ่นจะอยู่ที่ไหน แต่พระเจ้าทรงตั้งอวัยวะแต่ละอวัยวะไว้ในร่างกายตามชอบพระทัยของพระองค์ ความจริงมีอวัยวะหลายอย่าง แต่ก็ยังเป็นร่างกายเดียวกัน และตาก็ไม่สามารถพูดกับมือว่า ฉันไม่ต้องการเธอ หรือศีรษะจะพูดกับเท้าว่า ฉันไม่ต้องการเธอ แต่หลายๆอวัยวะของร่างกายที่เราคิดว่าอ่อนแอกว่า ก็ยังเป็นสิ่งจำเป็น อวัยวะของร่างกายที่เราคิดว่าไร้เกียรติ เราก็ยังทำให้มีเกียรติยิ่งขึ้น และอวัยวะที่ควรปกปิด เราก็ทำด้วยความสุภาพเป็นพิเศษ หมายความว่าของประทานทุกอย่างล้วนมีความสำคัญครับ และของประทานเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้ร่วมกันกับพรสวรรค์ได้ เพื่อเป็นการเสริมสร้างกันและกันครับ เช่น ถ้าใครเป็นคนมีพรสวรรค์ในด้านพละกำลัง และมีของประทานในการปรนนิบัติ เขาก็สามารถปรนนิบัติผู้อื่นในคริสตจักรได้ โดยการช่วยยกของหนักๆ จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ หรือถ้าใครมีพรสวรรค์ในด้านดนตรี และมีของประทานในการสั่งสอน เขาก็อาจจะสามารถปรนนิบัติผู้อื่นด้วยการสอนดนตรีก็ได้ครับ วันนี้คุณผู้ฟังเองล่ะครับ กำลังรับใช้พระเจ้าด้วยพรสวรรค์และของประทานด้านไหนอยู่กันบ้าง เขียนมาเล่าเป็นคำหนุนใจให้ผมและทีมงานร่วมกับผู้ฟังท่านอื่นๆกันได้เลยนะครับ และผมอยากหนุนใจว่า บางครั้งบางคนยังไม่แน่ใจว่าพรสวรรค์หรือของประทานของคุณคืออะไร อาจจะทำให้คุณยังไม่รู้ว่าจะปรนนิบัติรับใช้ยังไง ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องรู้สึกกังวลว่าตัวเองจะเป็นภาระหรือไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรนะครับ ที่สำคัญคือไม่ต้องกลัวว่าพระเจ้าจะไม่รักคุณนะครับ พระเจ้าไม่ได้รักคุณมากขึ้นหรือน้อยลงตามขนาดของการรับใช้ หรือการให้ของคุณนะครับ พระองค์รักเราในสิ่งที่เราเป็น พระองค์ทรงทอดพระเนตรดูเราที่หัวใจครับ แม้คุณจะยังไม่พบหรือไม่มั่นใจว่าของประทานหรือพรสวรรค์ของคุณมีอะไรบ้าง ผมเชื่อว่าถ้าคุณมีความสม่ำเสมอในการมีหัวใจที่อยากจะรับใช้ และติดสนิทกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงเปิดเผยพรสวรรค์และของประทานของคุณ และพระองค์จะทรงสอนคุณใช้สิ่งเหล่านั้นในการปรนนิบัติพระองค์ได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนครับ ผมเองก็จะใช้ของประทานนี้ในการรังสรรค์และร้อยเรียงเรื่องราวดีๆก่อนนอน ให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับกำลังใจและคำหนุนใจดีๆก่อนนอนแบบนี้ต่อไปนะครับ คุณผู้ฟังสามารถเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานได้ โดยการแชร์คลิปนี้ออกไปถึงเพื่อนและพี่น้องของคุณผู้ฟัง ทั้งทาง Facebook และ YouTube ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอมา ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ